เราจะมาเล่าเรื่อง Roblox นะ เป็น Roblox เป็นเกี่ยวกับ Roblox Corporation นั่นเอง เป็น Roblox Corporation เป็นบริษัทผู้พัฒนาวิดีโอเกมสัญชาติอเมริกัน ที่ตั้งอยู่ในเมืองซานมาเตโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย บริษัทก่อตั้งขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเดวิด บัสซูกี้ และเอริก คัสเซล บริษัทเป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์มเกมออนไลน์อย่าง Roblox ซึ่งเปิดตัวในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า Roblox Corporation ปัจจุบันมีพนักงานประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนนะ หมายเหตุ เรามาดูกันนะ ประเภทมันก็คือมหาชนนั่นเอง การซื้อขายก็คือ เอ็น วาย เอส ซี เอส เอส อี ส่วน I I S I N ยู เอส เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม นะ อุตสาหกรรมก็คือเอ่ออุตสาหกรรมเป็นวิดีโอเกม ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ในเมเมโลปาร์ค รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ผู้ก่อตั้ง เดวิด บัสซูกี้ และเอริก คัสเซล ซามาสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซานมาเตโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา บุคลากรหลักก็คือเดวิด บัสซูกี้ หรือ ซี อี โอ ของ Roblox นั่นเอง รายได้ของเขานั้นอยู่ สองจุดสองสาม พันล้าน ในปีในปีที่แล้วนะ ส่วนรายได้จากการดำเนินงานนะ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านสหรัฐต่อเดือนเลยครับ ปีที่แล้วนะ ข้อมูลจากปีที่แล้ว ห้าจุดสามแปด พันล้าน สามร้อยหก ล้าน ในปีที่แล้วนะ ส่วน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ พนักงานก็เดือนธันวาที่แล้วเหมือนกัน บริษัทในเครือก็มี Bad Video Google ไอ เอ็น ซี Rune เอ ไอ Pocket Zoom Harmony Triple Play Perform และเทคโนโลยีนะ Species นะ เว็บ Species เว็บไซต์ก็คือ Corporation Corp จุด Roblox อ่า .com ด้วยนะ ก็คืออันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ไม่มีอะไรมากนะเรามาเล่าเรื่องถึง Roblox Corporation มันก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกัน ซึ่งขอไปก่อนนะเต้ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายไปแล้ว